เอาละครับท่านผู้ชมครับมาถึงท่านที่เกิดวันอังคารนะครับ ทีมวันอังคารคอมเมนต์รัวๆเลยนะฮะ
ไปค่ะวันอังคาร
ฝากกดไลค์กดแชร์เอาเกิดวันอังคารแล้วฮะเขาบอกว่าคนวันอังคารถ้าเป็นผู้หญิงจะถึกทนลุยจริงหรือไม่
สุดยอดค่ะ
สุดยอดเลยป่ะฮะ
ดาว เหนื่อยเลยค่ะคุณอาจารย์
เขาบอกว่าผู้หญิงวันอังคารเป็นคนลุยๆนะฮะแม่หมอตาลก็เป็นหนึ่งในนั้นและท่านผู้ชมนะฮะท่านสุภาพสตรีลุยหรือเปล่าอ่ะลุยไม่ลุยไม่รู้มาดูกันเรื่องงานว่าต้องลุยไหม
ค่ะ
เรื่องงานเป็นไงบ้าง
เริ่มต้นที่เรื่องงานค่ะช่วงนี้นะคะเรื่องงานได้ไพ่สองดาบนะคะมีการคิดการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างสำหรับท่านที่จะเปลี่ยนงานหรืออะไรนะคะช่วงนี้ก็สามารถตัดสินใจได้นะคะอ่าเปรียบเทียบดู
อืม อือฮึอือฮึ อืม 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 อือฮึ ครับเป็นช่วงที่อาจจะมีการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง
ค่ะ อ้าว ปรับเปลี่ยนตัดสินใจหรือว่าใครที่กำลังตัดสินใจจะทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนักลงทุนหรือว่าจะลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยช่วงนี้นะคะต้องตัดสินใจแล้วก็ต้องรอบคอบนิดนึง
อืม อืม อือฮึ อ่ะต้องวางแผนนะครับ
ต้องวางแผน
มาถึงเรื่องของการเงินครับทีมวันอังคาร
การเงินการเงินนะคะช่วงนี้นะคะท่านอาจจะต้องติดขัดนิดนึง
โอ้โห อือฮึ
นะคะก็อาจจะใช้จ่ายเยอะนะคะมีค่าใช้จ่ายเยอะแล้วก็อาจจะต้องมีการหยิบยืมช่วงนี้อาจจะต้อง
อืม
วางแผนการใช้เงินให้ดี
รัดเข็มขัดให้ด้วย
อ่ารัดเข็มขัดให้แน่นนะคะอ่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวท่านจะช็อตเอาได้
ครับ โอเคการเงินต้องระวังฮะงานก็ต้องระวังนะครับมาดูเรื่องความรักบ้าง
เรื่องของความรักนะคะมีเกณฑ์ออกไปเดินเดินทาง
อืม ไปทะเลกัน
ไปไปทะเล
ครับ
ออกไปเที่ยวน้ำตกทะเลสถานที่ที่เป็นน้ำนะคะก็เสริมทำให้ท่านเนี่ยมีความหวาน
อืมอืมอืม นะฮะ ครับ
นะคะเติมเต็มซึ่งกันและกันส่วนคนโสดนะคะ
อืม
ออกไปพบเจอผู้คนใกล้ทะเลใกล้ใกล้น้ำเนี่ย
อืม ไปเที่ยวทะเลเดี๋ยวได้ผู้กลับมา
มีโอกาสได้ผู้กลับบ้าน
อ่ะ อ่ะไปต่อฮะเรื่องของสุขภาพได้หนึ่งถ้วยใช่ไหมอย่างนี้
เรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพดีไม่มีอะไรน่ากังวลนะคะก็เสริมในส่วนของการออกกำลังกายนะคะจะทำให้ท่านเนี่ยสุขภาพดียิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับ อืม ครับ อ่ะโชคลาภโอ้โหได้ไพ่เดวิลถือว่าดีนะนี่
โชคลาภนะคะ ถ้าถ้าเป็นในโชคลาภนะคะถ้าได้เดวิลอย่าเพิ่งตกใจ
เออ อ่าฮะ
ท่านใดที่ชอบเสี่ยงดวงนะมีโอกาสที่ประสบผลสำเร็จอ่าเพราะว่าเป็นส่วนแบบอืม
อ่าฮะ อ่า เสริมเรื่องโชคลาภ
สายอ่าเสริมเรื่องโชคลาภเลยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะได้ไพ่ใบนี้เนี่ยไปขอพรพระราหูนะแม่หมอ
อืม ใช่ค่ะไปมูขอพรพระราหูนะคะทำให้ท่านมีโชคลาภแล้วก็ทำให้แบบอะไรที่จะยากก็ได้ง่ายมากขึ้น
อ่า ครับ ครับเลขนำโชคได้แก่หมายเลขแปดครับเก้าหกห้าสี่สามครับการทำบุญเสริมดวงครับให้ทำบุญบ้านเด็กกำพร้าและให้ทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือจะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับคนวันอังคารนั้นดวงดีโชคดีฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับเอาละครับพี่น้องครับมาถึงวันพุธแบ่งเป็นพุธกลางวันกลางคืนนะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่
ค่ะ
วันพุธกลางวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับใครมีอะไรคอมเมนต์ฮะเรื่องแรกครับเรื่องของการงานครับชาววันพุธกลางวันเป็นยังไงบ้างครับ
เรื่องของการงานนะคะช่วงนี้นะคะการงานของท่านระมัดระวังงานที่จะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือคนใกล้ชิดนะคะการสื่อสารกับลูกค้าช่วงนี้ต้องระมัดระวังหน่อย
อืม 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 อืม
นะคะอาจจะต้องมีสตินิดนึงเวลาที่จะพูดหรือจะสื่อสารอะไรออกไปนะคะ
ครับ อ่าระวังเหนื่อยหน่อยนะฮะ
ใช่
อ่ะเรื่องของ การเงินได้ไพ่อะไรครับแม่หมอ
การเงินนะคะช่วงนี้นะคะจะได้ เงินจากงาน
ช่องทางใหม่ๆ
นะคะช่องทางใหม่ๆมีรายได้เสริมเข้ามาเขาเรียกว่าอาจจะมีรายได้หลายทางนะคะใครที่มีโอกาสจะหยิบจับทำธุรกิจอะไรช่วงนี้นะคะเงินจะเข้าค่ะ
รายได้เสริม อืม ครับ โอเค เยี่ยมยอดครับ เรื่องของความรักครับ คนโสดเป็นยังไงบ้าง
เรื่องของความรักนะคะช่วงนี้นะคะคนโสดให้ระมัดระวังคนที่มีเจ้าของแล้วเข้ามาชอบหรือคนที่แบบไม่จริงใจกับเราแบบ
อืม อือฮึ อ่า
อ่าเข้ามาแบบติดพัน
ต้องระวัง
ต้องระมัดระวังนะคะส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะช่วงนี้อาจจะต้องดูแลเติมความหวานจีบกันบ่อยๆหน่อยนะคะจะได้ไม่จืดจางค่ะ
ต้องระวัง ครับ อืม อืม โอเค ต่อไปคือเรื่องของสุขภาพได้สี่เหรียญหรือเปล่า เห็นแวบๆอืม
เรื่องของสุขภาพนะคะช่วงนี้นะคะก็ให้ระมัดระวังเรื่องกระดูกกล้ามเนื้อหมอนรองกระดูกนะคะ
อืม อืม ต้องดูแลตัวเองครับ
อ่าต้องดูแลตัวเองหน่อยค่ะ
อ่ะ เรื่องของโชคลาภครับ ได้ไพ่ดีไหมฮะ
ในส่วนของเรื่องโชคลาภช่วงนี้ไม่โดดเด่นนะคะก็ถ้าเล่นก็สัก
อือฮึ ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่าเบาได้เบาก่อนนะคะ
ครับ เบาได้เบานะครับ อ่ะ นี่คือเรื่องของโชคลาภ ทีนี้มาดูในเรื่องของเลขนำโชคครับ ได้แก่เลขสี่ครับ ศูนย์ เจ็ด หก และก็หมายเลขสามครับ การทำบุญเสริมดวงนี่ถ้าดูจากไพ่นะฮะ อยากจะให้ไปทำบุญนะฮะ ด้วยการถวายน้ำดื่มนะครับ แล้วก็ทำบุญชำระหนี้สงฆ์เพื่อเสริมดวงให้กับทีมวันพุธกลางวันนั้น ดวงโชคดี แฮปปี้ มีความสุขครับ ยังไงอาจารย์โจแล้วก็แม่หมอตาลเป็นกำลังใจให้กับทุกวันเกิดนะครับ โดยเฉพาะทีมวันพุธนะฮะ ขอให้โชคดีรับทรัพย์รวยลูกเดียวครับ